สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการออกไอเทมนะครับ มันก็มีหลักการง่ายๆที่ผมคิดขึ้นมาเอง โดยสามารถใช้ได้กับทุกตัวทุกฮีโร่ทุกเกม ต่อให้เกมใหม่ออกมาก็ตามทีนะครับ หลักการออกไอเทมของผมก็คือ ออกไอเทมตาม skill ของตัวละคร เซต rune พลังแฝงให้เข้ากับไอเทมที่จะออก ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามคู่ต่อสู้ที่เจอนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกับฮีโร่ ทำความเข้าใจกับ skill ของตัวละครนั้นๆ อย่างเช่นอลิสจะเห็นได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ เอ พี ของอลิสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ สมมุติถ้าเราออกไอเทมที่เพิ่มเวท มา หนึ่งพัน หน่วย skill นี้ก็จะแรงขึ้น แปดร้อย damage ที่สำคัญค่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดว่าฮีโร่ตัวนั้นๆเป็นสาย ดี พี เอส หรือสาย Burst Damage ถ้าค่าสัมประสิทธิ์น้อยฮีโร่ตัวนั้นก็จะเป็นสาย ดี พี เอส เราต้องออกไอเทมที่เป็น ในเชิง ดี พี เอส แต่ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ของฮีโร่ตัวนั้นๆมากกว่าหนึ่งขึ้นไป แสดงว่าฮีโร่ตัวนั้นๆก็จะเป็นสาย Burst Damage เราก็ต้องออกไอเทมไปในเชิง Burst Damage ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ข้างหลังเป็น เอ พี ก็คือเป็นสายเวท ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ข้างหลังเป็น เอ พี ก็จะเป็นสายกายภาพ ไอเทมของอลิสที่ผมเซตไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากอลิสปรับมาใหม่ จะเก่งก็ต่อเมื่อมีเวทพอสมควร แต่การที่เราเอาไปเล่นเป็น support เราต้องไปอยู่ใน position ที่อันตราย ในบางครั้งเราก็ต้องมีเกราะมีอะไรป้องกันตัวบ้าง บางคนที่เล่นอลิสก็จะออกมาเป็น full tank ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับ ความเก่งของอลิสนอกจาก ulti แล้วก็ยังมี skill สองที่เพิ่มเกราะให้เพื่อน แล้วก็ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วด้วย การที่มีพลังเวทน้อยเกินไปก็จะทำให้ skill สองอลิสไม่ได้ทรงประสิทธิภาพมาก แต่แน่นอนว่าการออก full tank ก็ไม่ใช่เรื่องผิด การที่ผมออกไอเทมแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าการออกไอเทมให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวเอง การเล่นอลิสของผมก็คือ ยืน support อยู่ด้านหลัง คอยวาง ulti คอย stun แล้วก็กดเกราะให้เพื่อนจากระยะไกล ผมจะยืนข้างๆ carry หรือ mage ของฝ่ายเรา เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้โดน damage อะไรเยอะแยะมากมาย จึงไม่จำเป็นต้องออกเกราะอะไรมาเยอะแยะ แค่พอมีบ้างเพื่อไม่ให้โดน poke แรงจนเกินไป แค่พอเอาตัวรอดจากตัวที่จะเข้ามาหาเรา อย่างพวก fighter หรือ assassin ได้ก็เพียงพอแล้ว โดยพลังแฝงของอลิสที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ Alchemy เพื่อเร่งการเงิน เพราะว่าอลิสก็ค่อนข้างใช้ของเยอะพอสมควร ก็มี Recovery Plus Minion Q ข้างล่างใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไอเทมเจาะเกราะเวทเลย การมีเจาะเกราะเวทมาช่วยนิดหน่อยก็จะทำให้เรา skill ใส่ตัวบางๆได้แรงขึ้น ที่แรกก็คิดว่าจะใช้ ลด cooldown ulti เพื่อจะใช้ ulti ได้บ่อยๆ แต่ว่าอลิสใช้ mana ค่อนข้างเยอะ ถ้า mana เราหมดเราก็ไม่สามารถที่จะ support เพื่อนได้ต่อไป มันก็จะสอดคล้องกับคำว่าเซตไอเทมให้เข้ากับ rune แล้วก็พลังแฝงนะครับ เรามาดู rune กันดีกว่า เนื่องจากเซตไอเทมอลิสของผมไม่มีกันเวทเลย ผมก็จะชดเชยมาใน rune นะครับ โดย rune ที่ผมใช้ก็จะเป็น Golden Body Protect แล้วก็ เอ่อ อ่านไม่ออกอ่ะ ก็ที่มันได้ต้านเวทเก้า ใส่มาสิบเม็ดก็จะได้เก้าสิบหน่วยนะครับ เรามีกันเวทนิดหน่อยจากรองเท้าต้าน ซี ซี อยู่แล้วนะครับ มันก็พอที่จะลดทอน damage จากตัว poke สายเวทได้ เรามาดูความสามารถตอนเลเวลสิบห้า แล้วก็ของเต็มในเซตไอเทมที่ผมออกดู แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเงินก่อน เรามี Max เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่น มีเกราะห้าร้อยกว่า มีต้านเวทอยู่ที่สี่ร้อยกว่า ก็ถือว่าไม่ได้บางมากนะครับ ก็พอที่จะเอาตัวรอดได้อยู่บ้าง แล้วก็มีพลังเวทอยู่แปดร้อยหน่วย มีลด cooldown อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเค มีจอกอเวท หกสิบ หน่วยไว้ skill ใส่ตัวบางๆ แล้วก็มีเวทแวมไพร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ sustain เพิ่มเลือดใน fight เรื่อยๆนะครับ เมื่อกด skill สองก็วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ของ skill หนึ่งกับ ulti กันดีกว่าครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อิจิกะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ